นี่คือสถานแห่งบ้านทรายทองที่ฉันปองมาสู่ ฉันไม่นึกเลยว่าชีวิตฉันจะต่ำต้อยขนาดนี้ ทำไมอ่ะ ทำไมฉันไม่มีบ้านหลังโตๆบ้านสวยๆมีเก้าอี้ไม้สักแบบคนอื่นเขาบ้างทำไมฉันถึงไม่มี แต่ว่าไม่บ้านหลังนี้แหละจะต้องเป็นของฉัน ฉันจะต้องฮุบสิ่งนี้มาให้ได้ ฉันจะต้องได้บ้านทั้งหมดรวมทั้งเฟอร์นิเจอร์ของฉัน
หัวเราะอะไรจ๊ะบ้านนี้เป็นของฉันนะคะใช่ไหมคุณพี่
ใช่จ้ะน้อง
โอ้ยใช่เป็นของเราสองคนใช่ไหม
ใช
ไม่จ่ริง บ้านหลังนี้จะเป็นของฉัน
ทำไมจะไม่ใช่
เพราะว่ามันคือบ้านของฉัน เธอคือตัวประกอบออกไปจากเฟรมทั้งคู่เลย นี่แหละนะครับวันนี้นะครับข้าพเจ้าอินทนนท์นะครับจะมาเปิดบ้าน เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เราจะเข้ามาตรวจบ้านแบบไม่มีเก้าอี้ไม้สักของแม่แล้วนะครับตอนนี้
ทำไมเก้าอี้ไม้สักมันไม่สวยตรงไหนจ๊ะ
มันสวยแต่มันไม่เข้ากับบ้าน ก็บอกอยู่ว่าไม่เข้ากับบ้านบ้านฉันแต่งโอ้โหออกแนวแบบว่าชาวอังกฤษเลยสีขาวโพลนมีบัวมีอะไรเธอมาเอาเก้าอี้ไม้สักวางโอ้โหจบและชีวิต
แล้วแต่เธอตัดสินใจแล้วกัน
เห็นไหมล่ะ มึง interior กูโลมาร้องไห้เศร้าเลยเพราะว่ามันไม่เข้ากับบ้านจริงเขาก็เลยอยากให้หาโซฟาคือโซฟาสามารถเข้าได้นะครับอ่ะเข้ามาดูก่อนเลยในบ้านเรามีความใฝ่ฝันว่าเราอยากที่จะมีบ้านขาวๆเรียบๆแต่แม่ก็ต้องมาทลายฝันบ้างบางทีก็คือเอาเก้าอี้ไม้สักมาวางรอบที่แล้วที่ลงให้ล่าสุดนะครับโอ้โหมาถึง
แม่ลองมาวางดูไงเผื่อเธอจะชอบ
มันไม่เข้ากับบ้าน
ลองเปิดใจสักนิดไหมล่ะมันจะได้ตัดสีอันนี้สีขาวนี่เป็นสีไม้สักไงคะมึงแปลกนะเจ้าไม้สักหายากยากไปเดียวอะ
แม่เขาก็หวังดีแหละเขาอยากให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยบ้านเรามีในส่วนของการแบบว่า mood and tone ที่มันเป็น feel สองขั้วก็คือในส่วนนี้ก็คือให้มันสลับสีกันเก้าอี้เป็นสีไม้แล้วก็บ้านเป็นสีขาวซึ่งมันไม่เข้ากันนี่เลยจ้ะคนนี้นะจ๊ะเป็นในส่วนของแรงงานชั้นนำเลยเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดเวลาฉันไปทำงานเขาก็จะเป็นคนที่คอยตามคอยติดคอยอะไรคอยต่างๆเธอไม่ต้องทำท่า
ฉันเหนื่อยไง
เธอเหนื่อยฉันรู้เขาขอบคุณไงขอบคุณนะ
ก็ขอบคุณขอบคุณขอให้เจริญเจริญแต่ไม่มีชั้นบ้านไม่เสร็จนะจ๊ะทุกอย่าง everything ฉันจะเป็นคนออกแบบเราให้เธอสแกนอีกทีนึงเขาเรียก QC อ่ะ
แต่ฉันไม่ติดวอลเปเปอร์นะ
ไม่ติดก็ไม่ติดสิ
ก็เธอมาให้เขาวัดแล้วล่าสุดฉันเห็นเขาเธอมาให้เขาวัดวอลเปเปอร์ฉันไม่เอานะฉันอยากได้บ้านขาวๆโพลนๆไม่ติด
แต่ห้องนอนนั้นน่าจะติด เดี๋ยวมันจะเป็นฝุ่น
ก็ฉันไม่เอาไม่ชอบ
ไม่เอาก็ไม่เอา
เห็นไหมล่ะไม่ถึงไหนเลยตีกันแล้วมาคุณแม่พาเข้ามาดูทีละส่วนจ้ะอันนี้เป็นในส่วนของห้องรับแขก
อันนี้ห้องรับแขก
ที่เธอจะเอาเก้าอี้ไม้ไว้ตรงนี้มันไม่เข้าไง
ใช่ฉันก็โอเคแล้วเธออย่าพูดบ่อยได้ไหมเก้าอี้ไม้เก้าอี้ไม้เธอไม่ชอบก็คือจบบางคนเขาชอบสมมติคนล้านคนร้อยล้านคน
ฉันไม่ใช่ไม่ชอบเก้าอี้ไม้นะฉันชอบเก้าอี้ไม้คือเก้าอี้ไม้มันเข้ากับบ้านของยาย
เธอชอบ อ๋อโอเค
กับบ้านของแม่แต่บ้านของฉันฉันไม่เอาเก้าอี้ไม้เพราะว่าฉันนั่งแล้วฉัน
ว่า
เออนี่นั่นตรงนี้จะเป็นโซฟา
โซฟาเข้าได้นะคะ เพราะยังขาดโซฟาอยู่ แล้วฝั่งนี้ด้วยจ้ะทีวี อันนี้ 77 นิ้วนะคะ
สามารถวางได้เนาะ
สามารถวางได้
ไม่แล้วตรงนี้เขาเป็นหินอ่อนนะคะคุณแม่
ตรงนี้เป็นหินอ่อน
ตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะกินข้าวไหม
ตรงนี้จะเป็นโต๊ะกินข้าวจ้ะเนี่ยอยากได้โต๊ะสวยๆเพื่อ
แล้วก็จะมี chandelier อันนึงตรงนี้เนาะเป็น
ใช
feel คริสตัลคริสใจ
่แล้วตรงนี้คืออยากได้โต๊ะคุณอินทนนท์อ่ะเขาจะได้ถ่ายรีวิวไงจะได้ให้น้องๆท่านผู้ชมเห็นทุกวันไงเนี่ย location ตรงนี้จะสวยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะซื้ออะไรมาประดับประดับหน่อย
นี่เห็นไหมล่ะ
ใครจะเข้าก็คือเข้ามาเลยนะช่วยอินทนนท์หน่อยช่วงนี้นางก็เหนื่อยเหนื่อยหาเงินทำบ้านใช่ไหม
ใช่ครับทุกคนฝากด้วยนะคะมานี่ตรงนี้เป็นห้องโซนห้องครัวละ
เหนื่อย อันนี้ห้องครัว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นบาร์นิดนึงอ่ะคือเป็นพวกนะ
เป็น feel นั่งสังสรรค์เอาไว้ใส่ของมึนเมา
feel ไม่อาจจะเป็น อันนี้อาจจะมึนเมาก็ว่ากันไป อันนี้หลังบ้านโอเคจุดจุดจุด
อันนี้เป็น
นี่
ในส่วนของครัวไทยอันนี้ทำอาหารตรงนี้แหละในส่วนนี้ทำอาหาร่ตรงนี้
ใช นี่ครัวไทย
อุ้ยเราต้องติด hood ด้วยป่ะอันนึงป่ะ
ตรงนี้เหรอคะ เราทำตัวนี้พอเราจะซื้อ
ก็มันมี hood แบบเด้งขึ้นมาจากข้างล่างนะฟึ่มแล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มีนะ
อันนี้เป็นซิงค์ค่ะ นี่เป็นซิงค์ล้างมือตรงนี้เป็นซิงค์ก็ซื้อมาแล
อ๋อโอเคจบ ไม่ใช่บ้านกู้แล้วเป็นบ้านแม่
ว
ตรงนี้เป็นใดๆนะคะตรงนี้ก็เป็นในส่วนของห้องแม่บ้านเป็นอะไรไป
ทำยังไม่เสร็จเลย
อันนี้เป็นครัวที่เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นครัวที่ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกเลยคืออยากได้โค้งๆเนี่ยความกระเทยอะเนาะเนี่ยอยากได้ความโค้งๆความอะไรก็คือเขาทำได้สวยมากนะคะพี่ตัวเนาะพี่ตัว happy ไหมลูกมีบ้านมีอะไรกับเขาแล้วเนี่ยภูมิใจไหมจ๊ะ
ภูมิใจมากค่ะภูมิใจที่สุด
พูดแม่พูดให้มันซึ้งๆดิอันนี้มันไม่ซึ้ง
โอ้ยลูกแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยนะคะเพราะลูกเก่งมากเลยค่ะอดตาหลับขับตานอนนอนตีหนึ่งนอนตีสองเพื่อหาเงินมาสร้างบ้านใช่ไหมคะ
เห็นไหมล่ะ
แต่บ้านแล้วโอเค
จริงใจกับกูไหมเนี่ย
แล้วบ้านนี่สวยจริงเห็นไหมดู interior ทำดิ
แล้วเธอจะเอาวอลเปเปอร์มาติดมันเข้าที่ไหนล่ะมันต้องเป็นขาวล้วนค่ะ
ไม่ติดก็คือไม่ติดอย่าพูดบ่อยได้ไหมคะดูประตูกันไปสิพูดอยู่นั่นแหละค่ะ แล้วตัวเองไม่ได้มาทุกอาทิตย์ฉันก็จะนะคะ ในประตูนี้ก็ทำใหม่
ใช่เหมือนเขาก็จะติดบัวให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่หมด
หมดเลย เปลี่ยนใหม่หมดเลย
เห็นไหมล่ะก็คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้น่าจะประมาณสักถ้าเป็นในส่วนของ interior เนี่ยน่าจะสักประมาณ 60% แล้วเนาะเหลืออีก 40% ในการเก็บ่งานในการแบบว่า
ใช ใช่แล
ขัดสีให้มันเท่ากันหรือติดบานเฟี้ยมหรือจะเป็นในส่วนของการแบบติด
้ว
detail ของเขาเช่นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันสามารถมีที่วางที่จับที่อะไรอย่างงี้ไง
เอาที่จับ ไม่บริษัทที่ผลิตที่จับเลิศๆสวยๆอ่ะ
เป็นคริสตัลคริสไลเนาะ
เนี่ย เป็นคริส ตัลอะไรก็มาให้น้องเขาหน่อย
น่ารักน่ารัก
นะคะเนี่ยน่ารักน่ารัก
เห็นไหมล่ะกราบลูกค้าหน่อยกราบลูกสวัสดีค่ะลูกค้าหน่อยขอบคุณ
สงสารนาง ขอบพระคุณนะคะลูกค้าขอบพระคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
เราพูดพร้อมกันนะลูกค้าเข้าได้ค่ะ3ที3 2 1 ลูกค้าเข้าได้ค่ะ
ลูกค้าเข้าได้ค่ะะ
ลูกค้าเข้าได้ค่ะ
ลูกค้าค่ะ ลูกค้าเข้าได้ค่ะ
ลูกค้าเข้าได้ค่ะ ขอบพระคุณนะคะไปขึ้นชั้น2ดีกว่าแบบอย่างรวดเร็ว
เชิญชั้นสองเลยนะคะ
ตามมินิไปเลย
ขึ้นจนแบบทุกวันทุกวันนะคะ
นี่
ตรงนับบันไดได้เลยนะคะ ทั้งหมดมีกี่ซี่ทั้งหมด15ซี่นะคะ บันไดอะค่ะ
<laughs> ขอบอกนิดนึงได้ไหมว่าตัวฝั่งตรงเนี้ยจะเอาออกแล้วอยากทำห้องพระ ใครสนใจอยาก่ทำห้องพระหรือว่าแบบรู้สึกว่าอยากจะ
ใช
renovate ห้องพระให้ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นคนชอบไหว้พระแล้วพระเราเยอะมากนะครับ เราอยากได้เป็น feel ขาวๆ เป็น feel แบบว่าสบายตา เป็นเหมือนแบบว่ามีบ้งมีบัวอะไรเงี้ยตามบ้านเราอะไรเงี้ย ใครสามารถที่อยากที่จะมา renovate ห้องพระได้ยินดีมากเลยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ
อันนี้แอนนั่นเอง
อันนี้เป็นห้อง master bedroom
Master Bedroom ของอินทนนท์เขาค่ะ
โอ้โหทำไมเธอสตรอเบอรี่ขนาดนี้ล่ะ
ลูกสตอแม่ก็สตอมันเหมือนกันมันได้เชื้อไงจ๊ะ ลูกแรกแม่ก็สระแอระดอดีกว่า
เอ็ดรอดอ
ค่ะ ใช่ 11
นี่ตอนนี้สิ่งที่หาอยู่คือเตียง เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ถูกใจกับเตียงไหนเลย อยากได้เตียงแบบสีแบบออกครีมครีม
แล้วที่นอนล่ะ
ที่นอนก็เดี๋ยวที่นอนมีเอ้ยหรือที่นอนเป็นฟูกเป็นอะไรอย่างเงี้ยเข้าได้เหมือนกัน
เตียงแล้วมันจะมีโต๊ะหัวมุมสองฝั่งด้วยนะแล้วไฟตรงนี้ด้วยนะเน้นไฟตรงนี้อะ
ใช่ ไฟตรงเนี้ยอยากได้สวยๆ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนอะ
เอาสวยที่สุดอะ
เราอยากได้เป็นคริสตัลสวยๆ สีขาวๆครีมๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เอ อใช่
แล้วก็หัวเตียงอาจจะมีแจกันที่มันเป็นไฟที่มันเป็นเหมือนแบบว่าโคมไฟแบบตั้งโต๊ะอีกสักหนึ่งอันัฝั่ง
สองห วเตียงสองอันเนาะ
เอออาจจะสวยดีอันนี้นะครับ แล้วก็
ดูห้องน้ำนะคะห้องน้ำนะจ๊ะ
ห้องน้ำแม่นี้เขาภูมิใจนำเสนอมาก เพราะแม่นี้เขาเป็นคนแบบ feel แบบว่าคุมให้
หนู ดูห้องน้ำสิคะโอ้
อันนี้ก็จะเป็น feel ห้องน้ำเนาะ
มีห้องน้ำ
เราอยากได้หินอ่อน แต่ว่าหินอ่อนเขาบอกว่าปูห้องน้ำแล้วมันจะไม่ค่อยเลิศก็เลยเอาเป็นกระเบื้องที่เป็นลายหินอ่อนแทนนะครับ
ใช่
แล้วก็มีอ่างอาบน้ำอันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันว่ามันจะเลอะโถอึไหม อาจจะต้องมีกระจก
หมอที่กั้นนะผนังกั้นอ่ะเข้าได้นะมันจะมีที่กั้น
เออกระจก ใครอยากทำกระจกให้ได้นะครับ อยากได้กระจกแค่ครึ่งบานประมาณนี้พอ แล้วก็กั้นให้หน่อย เพราะว่าตอนอาบน้ำน่าจะกระเด็น
เออ
มันชอบวาดลีลาไงเวลาอาบน้ำมันชอบเต้นชอบกระเทยมันชอบแบบโชว์อะปึ้ง
ใช่ ไม่ครึ่งหรือไม่ก็สไลด์ได้อันนี้อีกห้องหนึ่งนะคะห้องนี้ก็จะเป็นไฮไลท์เลยนะจ๊ะห้องนี้คือห้อง
ปึ้ง
walk in closet จ้า
นี่ก็คือห้องแต่งตัวนั่นเอ
ใช่เดี๋ยวตรงกลางจ้า
งนี่จะบอกว่าตรงนี้มีกระจกด้วยนะ นี่
ใช่มีสไลด์ได้ด้วย
เป็นกระจกนี่ เวลาแต่งตัวเวลาแบบสมมุติว่าแต่งตัวแล้วก็จะ
ใช
pose ก่อนแบ่บปึ้ง ปึ้งอะไรอย่างงี้ได้
แล้วตรงนี้ก็จะมี island ตรงกลางนะจ๊ะ
island ตรงกลางนะครับ
นะ island ตรงกลางอันนี้
แล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็เป็นกระจกติดเอาไว้แบบว่า
นี่เป็นกระจกไว้ส่องเงาของคุณนายเขาอะค่ะ
ส่อง ส่อง ส่องอะไรนะ
ส่องเงาของคุณนายเขาค่ะตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
อ่ะไหนเธอลองส่องกระจกสีแบบสวยๆอ่ะเธอลองส่อง สมมติว่าตอนเช้าตื่นมาแต่งตัว หวีผมแต่งหน้าใส่สร้อยติดกิฟโอเคเด้านิดนึงเด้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 งหน่อยเด้ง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 หน่อยเด้งเด้ง เห็นนะครับแม่ลูกเหมือนกันเลยนะครับส่วนนี้
เห็นไหมอันนี้ก็อันนี้ไว้ใส่
กระโปรงกระเป๋า
กระ เป๋า
นะครับก็เอาของแม่มาทบด้วยเพราะของเราก็ไม่ได้เยอะเอาของแม่มาวางให้มันดูสวยนะครับ
จ้า ของฉันจะหมดตู้อยู่แล้วจ้า
เห็นไหมล่ะ
ของฉันจะหมดตู้อยู่แล้วค่ะกระเป๋าเนี่ยค่ะ
เพราะอะไรจ๊ะ
ก็เขาแฮปไปไงก็เขาแฮปไปไง
มีไหมเธอไม่ต้องโปรเจกต์ก็ได้ เธอพูดดังอ่ะ
แต่กระเป๋าของฉัน
เบาเกิน
ไม่เวลาเนี่ยแม่เป็นคนเสียงดังอยู่แล้วเวลาหนูไปตัดคลิปหนูก็ต้อง slow slow ไงใช่ไหม
อ๋อโอเคโอเค
เออเพราะ
มีการสั่งสอนเขาตัดคลิปด้วย
เราอ่ะ
อัพต่อ
อันนี้
อันนี้เป็น walk in closet นะครับเล็กๆของเราน่ารักน่ารักนะครับก็อันนี้น่าจะใส่ฝั่งเสื้อผ้าอันนี้ก็จะใส่กระเป๋าแล้วจะมี
อาก็เสร็จนั่นแหละ
island ตรงนี้เล็กๆใส่ accessory
นี่แอร์ติดเรียบร้อยละ
แอร์เรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวจะมี chandelier อันนึงตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมา complete look ทั้งหมดให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้างเพราะบ้านเราไม่ได้ใหญ่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน
บ้านเล็กๆ เขาเรียกบ้านมินิมอลความฝันของอินทนนท์เขาอยากมีบ้านบิวทั้งหลังไงคะอยากทำบ้านความฝันเขาก็เป็นจริงอันนี้เขาสร้างด้วยตัวเองนะเงินของเขาทุกบาททุกสตางค์นะจ๊ะ
นี่
ถ้าแม่ออกไปแม่ก็ไม่เอาของเขาหรอกแต่แม่เอาเป็นก้อน
โอ้ยเธอเหมือนนางร้ายในละครหลังข่าวเลยอ่ะเหมือนพี่กิ๊กสุวัจจะเลย
ไป
กูงงแม่กูมาก
ช่วงตอนนี้ทำบ้านไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะถ้าทั้งหลังนะรวมทั้งหลัง
ตอนนี้ทั้งหลังแล้วมีการทำ renovate ข้างนอกแล้วลานจอดรถแล้วอะไรเงี้ยก็น่าจะประมาณสัก 70% ได้ละทั้งหลัง เหลืออีกประมาณ 30 ก็คือในส่วนที่เขาจะมาเก็บงานเนาะเก็บงานในที่นี้คือขัดสีดูพื้นแล้วก็ในส่วนของว่าเขาจะดูบานพับบานเฟี้ยมต่างๆว่ามันโอเคไหมอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือน่าจะเป็นในส่วนของเพดานฝ้าอะไรเงี้ยเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องบล็อกว่าจะต้องมีไฟตรงไหนบ้างจะต้องมี chandelier ตรงไหนจะต้องมีไฟจุดหลุมกี่อันอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าจะมาทำให้ complete น่าจะเร็วๆนี้ก็อยากจะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกเนาะที่เราแบบว่าภูมิใจนำเสนอมากอยากที่จะแบบว่ามีบ้านเป็นของตัวเองอยากที่จะแบบปลูกต้นไม้อยากที่จะมาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาอยู่บ้านสบายๆเป็น feel แล้วก็มีความฝันของเราเนาะเล็กๆอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าสามารถเข้าได้นะคะในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะทำบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เราสามารถใช้ถ่ายงานได้ด้วยเราอยู่ด้วยหรือเพื่อนๆมา welcome อะไรเงี้ยแล้วก็จะสามารถมาได้อย่าง happy อะไรเงี้ยอีกห้องนึงตรงนี้นิดนึงนะครับตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวหมายถึงว่าเป็นห้องแต่งหน้า
โต๊ะ ห้องแต่งหน้าเนี่ย
โต๊ะแต่งหน้าหรือไฟแต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยหมายถึงว่ากระจกอะไรเงี้ยสามารถที่จะติดต่อได้นะครับเป็น feel แบบว่าเอ้ยเป็นห้องแต่งนงแต่งหน้าเขาเผื่อเป็นไปงงไปงานอะไรเงี้ยครับนั่นแหละครับก็เป็นความภูมิใจของเราที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเห็นแล้วเราก็ตื้นตันนะว่าแบบเฮ้ยเราไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะสามารถที่จะมีบ้านกับเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็อยากให้มันดูน่ารักน่ารักอบอุ่นอบอุ่นเป็น feel ใช่
ตอนแรกเราตั้งงบบ้านหลังนี้ไว้เท่าไหร่ครับ
มึงแค่ renovate อะตั้งงบไว้แค่ประมาณล้านหนึ่งด้วยซ้ำคือการทำบ้านอะมึงไม่มีทางที่มึงจะไม่มีทางบานปลายมันบานปลายอยู่แล้วเว้ยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเราอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดเรารู้สึกว่าแบบเราอยากได้ตรงนั้นเพิ่มอยากได้ตรงนี้เพิ่มอยากนั่นอยากนี่อยากโน่นอยากไปหมดอะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นมันคุมงบไม่ได้หรอกแต่ว่าคนที่มาทำให้เราเขาดีแล้วเขาก็เหมือนแบบแนะนำเราได้แล้วก็เราไว้ใจในส่วนของ interior แล้วก็ช่างของเราได้เต็มที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหนีหายอะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบ้านหลายคนที่ปรึกษาหลายคนเขาบอกว่า ถ้าสมมติมีช่างดีมี interior ดีมีทีมงานที่ดีจบรู้สึกว่า หายเหนื่อย เพราะว่ามันต้องเหนื่อยกว่าเดิมอีกกว่านี้อีกเยอะมากมึงเข้าใจเรื่องปะ คือก็ถือว่าเป็นความฝันที่เราได้ทำให้มัน complete อีกหนึ่งอย่างอะไรเงี้ยครับเพราะว่าส่วนตัวเราแล้วว่าสมัยก่อนเราเช่าบ้านอยู่ตลอดกับแม่กับพ่อกับอะไรเงี้ยพอแม่เริ่มมีบ้านที่บ้านเราเริ่มมีบ้านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยในอนาคตเราก็อยากที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เราทำได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามที่ชื่นชอบอะไรเงี้ยก็หวังว่าจะยังชื่นชอบกันต่อไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเราจะได้หาเงินหาทองมาเพื่อทำบ้านของเราไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วที่สำคัญคือเรารู้สึกว่าเราดูแลคุณพ่อคุณแม่เราได้อย่าง happy แล้วเขาก็ happy แล้วบ้านหลังนี้จริงๆแล้วว่ามีความตั้งใจอยากให้ป้านีมาอยู่ด้วยหมายถึงว่ามาอยู่มากอดคือเราเป็นคนชอบ skinship กับป้าฉันมากอะไรเงี้ยป้าฉันเหมือนแบบ feeling แม่นมเลยอะไรเงี้ยแล้วคือไม่ได้อยู่ใกล้แม่ด้วยแม่อยู่ซอย5ฉันอยู่ซอย14เพราะฉะนั้นจะได้อยู่ใกล้กันวงวานว่านเครือแบบหมายถึงว่าจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะได้แบบอยู่กับแม่จะได้หอมแก้มแม่ดูดเต้าแม่เหมือนเดิมนะคะไหนหอมแก้มหน่อยสิยืนคุมบังเหียนอยู่ข้างหลังอยู่นั่นน่ะต้องพูดนั่นต้องพูดนี่
อ่ะฉันเป็นผู้กำกับเธอไม่รู้หรอเนาะ
จุ๊บเม่ง รักไหม
รักสิจ๊ะ
เอาความจริงแบบต่อหน้ากล้องเธอชอบมีเสียงสองเวลาเธอพูดกับต่อหน้ากล้องไงเยนิด
ก็รัก ก็รักสิ เธอฉันไม่รักเธอเหรอบ้านหลังนี้ของใคร
ของฉัน
ของเธอ
ใช่
และใครเป็นเจ้าของ
ฉัน กูงงมาก
ไอ้ลยู
ไป
มาจุ๊บ
I love you เป็นการรักกันแบบ hardcore
I love you เว้ย
I love you เหมือนกันเว้ย
โอเค ต่างคนต่างไปไป
บาย
ไปไปโอเค
นั่นแหละเป็น feel นั้นนะครับก็นั่นแหละก็ถ้าสมมติใครสนใจอยากจะเข้าในส่วนไหนตู้เย็นก็ยังได้นะเพราะเราหาตู้เย็นใหม่อยู่นะครับก็ไม่เป็นในส่วนของโซฟาเตียงอะไรต่างๆอ่ะคือสามารถเข้าได้แล้วก็เช็คมาได้เลยนะครับทีวีอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับฝากด้วยนะครับบ้านของอินทนนท์หลังแรกนะครับแล้วก็จะรีวิวเดี๋ยวทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องอินทนนท์เฮาส์ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์มามากมายมีหลายอย่างที่อยากทำมาพอดแคสต์เอ่ยพูดคนเดียวเอ่ยร้องเพลงเอ่ย cover เพลงอะไรต่างๆมันมีมากมายที่เราอยากทำก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝาก อินทนนท์ไว้ในหัวอกหัวใจด้วยเพราะว่าจะเริ่มกลับมาทำ YouTube แล้วซึ่งไม่ได้ทำนานมากเพราะทุกคนเรียกร้องอยากฟังยาวๆฉันก็ทำให้ยาวๆเลยฝากด้วยนะครับสวัสดีครับพูดแล้วขนลุกมึงรู้กันแค่นี้นะอันนี้เข้าเรื่องผีเลยนะ คือที่บ้านหลังนี้มันบ้านเลขที่213เนาะคือเราก็ไม่คิดว่าเราจะมาอยู่บ้านเลขที่213เหมือนกันนึกออกปะแล้วเราจะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ทำให้เกิดอินทนนท์ด้วยนะเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าเดี๋ยวเล่า EP หน้าดีกว่า ว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงเกิดอินทนนท์มึงบ้านหลังนี้คือมันเป็น in detail มากเว้ยเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่า EP หน้าถ้าใครอยากฟังให้กดคอละครัง3ตัวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังใน EP ถัดไปเพราะว่ามึงมัน ขนลุกมากบอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบต้องเล่าแยกเพราะว่ามัน detail มันเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับกด Subscribe ให้ด้วยช่องอินทนนท์เฮาส์นะครับฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
แล้วคนของใจล่ะ จะมีใครมาอยู่กับเราหรือเปล่า
มึง ไม่เอา
EP หน้าแล้วกัน
น่าจะ EP หน้าสร้างซีนให้มันดูมีอะไรต่อไม่เอามึง
แต่เมื่อกี้พี่มีคนมาส่งนะ
แกร็บ คนส่งของ จบ ฝากด้วยนะครับ